ผมสิบตำรวจเอกวินิต คาตวงศ์ตำแหน่งผบหมู่ปสภ.ละสารปฏิบัติหน้าที่จราจรทะเลาะกันในบ้าน
คุณตำรวจได้รับแจ้งให้มาระงับเหตุกรณีทะเลาะวิวาทก็รีบมาครับ
คุณตำรวจบ้านหลังเนี้ยที่มันทะเลาะกันอ๋อที่ฮะ เอ้าตำรวจไม่มีปืนไม่มีอาวุธเลยเนี่ยเอ้าจะเอามาทำไมอาวุธอะฮะแค่ทะเลาะกันเนี่ยเข้าไปเคลียร์แป๊บเดียวก็จบแล้ว
โอ้ยคนทะเลาะกันจะต้องอาวุธอะไรไม่ต้องหรอกแค่เห็นตำรวจก็จบแล้ว
ไม่ใช่ไหม หลังเข้าเลย นี่ เนี่ยเหรอ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเรื่องอะไรวะเนี่ย ว้ายเลือด
ฮะเลือดเลือดโอ้โหเลือดเลือดเป็นกองกองเลยนองเลยครับเฮ้ยทะเลาะกันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนบอกว่าแค่ทะเลาะกันไงก็มันเมายากันทั้งคู่ทะเลาะกันก็เลยฟันกันตายไปศพหนึ่งแล้วเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องฟันกันตายไม่เล่าก่อนวะเนี่ย
ทำไงดีเนี่ยอาวุธก็ไม่มีอ่ะ นี่เลยนี่อุ้ย กระบอกข้าวหลาม เออเอามาทำไม กระบอกข้าวหลามเนี่ยก็ใช้ได้แล้วถ้ามันเข้ามาก็ตีเลย เออวะ
ตลกแล้วกระบอกข้าวหลามเนี่ยมันห่างไกลคำว่าอาวุธเยอะเลยอ่ะนะเออเอาเถอะเอา เอาวะ
หยุดนะยกมือขึ้น ให้ยกมือขึ้นจริงเหรอ เออจริงสิบอกให้ยกมือขึ้นไง
โอ้โหดาบคู่เลยยาวเลยตายตายตายงานนี้ตาย ตายระวังครับระวัง
ยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้วครับยอมแล้ว
อะ
ยอมยอมอะไรวะ เล่นของหนักเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรนะ จะ เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ยจะ เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ย
เอาโว้ยมันเมายาก็บอกข้าวหลามมันเห็นเป็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เว้ยเอาฟลุกว่ะ
เอ็ม เจ็ดเก้า แค่นี้ก็ต้องเอา เอ็ม เจ็ดเก้า มาด้วยอ่ะ ยอมก็เดียววางที่ลงไปกันที่ไม่แตก วาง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 แล้วครับวางวางแล้ว
เอาลงเลย
นอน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 
มันวางแล้วเออประทับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดีๆนะพอวางปุ๊บเนี่ยวางเป็นข้าวหลามเลยนะว่าแต่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยรุ่นใส่ถั่วดำเปล่าพี่
เลือดเต็มบันไดผมขึ้นไปมีดดาบยาวนี่นั่งเข้าไปแต่บ้านข้าวหลาม ยอมครับยอมครับเอาเอาบ้านข้าวหลามเชื่ออย่าเลยดูตำรวจเลย
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกเวนิช คตวงศ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.ราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าของเรื่องจับด้วยบ้องข้าวหลาม